สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับ channel ตามสันดาน
ครับผม
วันนี้
วันนี้เรามาทำ challenge อะไรกันครับคุณเก๋
ไม่ได้เรียกว่าเป็น challenge ครับ เรียกว่าเป็นการแก้แค้น
ประสบการณ์จริงมากกว่า
ใช่ครับเป็น real real เป็นเรียลลิตี้ครับ
ประสบการณ์ จริง คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ real นะครับ ไม่มีการเตรียมอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีการเตรียมว่าแต่มีการวางแผนครับผม
ส่วนคน ส่วนพระเอกในบทนี้ครับ
พระเอก
ไม่อยู่ที่นี่นะครับ
อ๋อพระเอกในบทนี้ไม่อยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่ไหนครับ
ใช่
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
มุ่งหน้าไปศิริราชครับ
อ๋อมุ่งหน้าไปศรีราชเหรอครับ
พบอาจารย์ใหญ่
อ๋อใช่อ๋อผ่าตัดศพ ผมขอวางแผนกันก่อนนะครับ แผนนี้เป็นแผนที่ยิ่งใหญ่ครับผม
ครับผม
ห้องของคุณเบนนี่เป็นประมาณไหนครับ เป็นห้องห้องรับแขกอะครับ
ก็คือบ้านบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ครับ
อ๋อบ้านเป็นบ้านใหม่
ที่ที่คุณเบนซ์ซื้อไว้ เพื่อเอาหญิงมาโซโล่ที่นี่
อ๋อ
อันบ้านเก่าก็คือมีพ่อมีแม่อยู่มีน้องอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ก็คือเวลาเขาจะมาเนี่ย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
บ้านใหม่อย่างเดียวเลย
อ๋ออันนี้ครับนี่
ใช่ครับ เป็นห้อง
นี่เรามีข้อมูลเบื้องเบื้องต้นแล้วครับ ตอนนี้เรามีข้อมูลเบื้องต้น
มีข้อมูลครับก็คือบ้านเนี้ย ไม่มีม่านเลย
อ๋อไม่มีมากเลย
ม่านแล้วมีเตียงมีเตียงอยู่ห้องห้องที่มันสำเร็จความใคร่อะอยู่ข้างล่างไม่มีม่าน
ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเข้าไป เป็นเตียงเตียงเป็นไงครับ เตียงเตียง
เตียงญี่ปุ่นติดดินติดดิน
เตียงญี่ปุ่น
เตียงฟีบเตียงฟีบ อาอาจจะมีกลิ่นคาวกลิ่นคาวจากเมื่อวาน มันเป็นช่วงรอยต่อรอยต่อ
อ๋อเป็นรอยต่อ
ช่วงแย่รอยต่อใช่ครับ
อ๋อครับผมเป็นรอยต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้การบุกแบบแนวจู่โจมแนวสวาทหน่วยสวาท
ครับผม อ่าแนวสว่านแนวสว่านครับ
อ่า
พอเราไปถึงปุ๊บ เราเห็นรถเขาเท่านั้นแหละ
เออ
เรารู้แล้วว่าอ่ะเขาอยู่บ้านแน่นอนปุ๊บ
เออ
เราจะสว่านเลยปุ๊บเราจะย่องเบาเลย
สวาท
ย่องเบาเลย
ย่องเบาปุ๊บไปที่หน้าต่างไปที่หน้าต่างเสร็จ
แน่นอน ถ้ามีเสียงอู้เอื้อเอื้อเอื้อแน่นอนครับ กลัวแล้วเราก็จะอย่างเงี้ยฮะผมว่าขอบหน้าต่างก็ แอะ
ชอบแล้วตัวมังกรหิว ยูริครับยูริยูริหิว เวลาที่เราปฏิบัติการใช่ไหมครับนาเบนเป็นเวลากี่โมงนะครับ
ประมาณสองทุ่มครึ่งครับเราจะจู่โจมเดี๋ยวนั้นเลย
เดี๋ยวจู่โจมอย่างนั้นเลย
คือผมต้องบอกก่อนว่าแผนการเราอะ เวลาเราจะทำอะไรอะเราต้องรอบคอบประจำครับ เราต้องตะล่อมเขา คือเราจะต้องถามเขาก่อนว่า ตอนนี้คุณอยู่ไหน คุณทำอะไรอยู่
ไหนซิม sample ให้ดูหน่อยครับคุณเต้ sample sample ให้ดูหน่อย
ก็ประมาณนี้ฮะถ้าถ้าถ้าล่าสุดนะครับ ประมาณเวลาหกโมงครึ่งนะครับ ผมก็เลยถามเขาว่ารับตัวยัง
แล้ว
อ่า ก็แท็กหาเขาว่ารับตัวยังเขาก็ตอบว่ากำลัง
กำลัง
ใช่ครับ แต่ผมว่ารู้
โคตรตรงเลย
ผมว่ารู้จุดประสงค์เขาอยู่แล้วว่า คนเนี้ย ชื่อซาลาเปา ผมเลยพิมพ์ไปว่าขอดูเงาหน่อย ขอดูเงาหน่อย
แล้วดำเนินแผนต่อ
แล้วเรา เราเราเราก็ต้องปล่อยเวลาให้มันดำเนินการต่อไปก่อน
อ่าครับ
ก็เมื่อกี้คุยในไลน์กลุ่มว่าเหมือนว่าเขากำลังกินส้มตำอยู่พาหญิงไปกินส้มตำ
เป็นนักสู้
นักสู้พันข้าวเหนียว
เป็นนักสู้มันก็เดี๋ยว
อ่า
เพื่อนเราเป็นผู้ชายแซ่บๆครับคุณเต้ยแหม
เขาอยากกินข้าวเหนียวใช้พลังอึด
ใช้พลังอึดอ๋อ
ครับผม
สัตว์รอแกล้งเพื่อน จะเมาแล้วเนี่ยเฮีย ดูนะคนยังไม่ถอนเลยเฮียนะบอกเย็ดเก้ รอแกล้งเพื่อนครับ
นั่งรอขนาดนี้ไอ้เหี้ย
นาง
ตอนไหนด้วย
นางรอขนาดนี้แล้ว
สัตว์กูเมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้ใครแกล้งใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย ไอสัตว์
เอ้ยไม่ต้องหรอกไอ้ ใครมึงมีความสุขไปเถอะไม่ต้องมากวนส้นตีนกูหรอก ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยไปไหนไม่รู้ เออ อยู่ แดกอยู่แถวแล้วมึงแม่มึงอยู่แดกอยู่แถวไหนเนี่ย
ไปเย็ดไปเย็ดปะเนี่ย
ศรีราชอะเย็ดแม่แล้วมึงไปบ้านนี่นะโคตรไกลเลยเหี้ย
พา
มึงนี่ขยันมากนะ
พา พาเขาไปใช่
อ๋อ กูขอถามทีกี่ดอก วันนี้กากี่ดอก อ๋อ น้องซาลาเปาปะเนี่ย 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 อ๋อ ที่ไหนที่ไหนบ้านใหม่บ้านใหม่ชัวร์ไอสัตว์กูว่าบ้านใหม่ชัวร์ อ๋อ โอ้ กูขอขอขอดูคลิปด้วยนะถ่ายคลิปกูดูด้วย แดกเสร็จแล้วเนี่ย อ๋อกูได้เสียไอ้เหี้ยอย่าลืมเล่าประสบการณ์ให้กูฟังด้วยนะ กูกูถามคำเดียวเลยกูวางแล้วบ้านใหม่ใช่ไหม บ้านใหม่ใช่ไหม โอเคเพื่อนรู้เรื่องแค่นี้แหละ
นี้เรากำลังเดินทางไปบ้านคุณเบนนะครับด้วยความเร่งรีบโชว์หน่อยครับโชว์ step สามเกียร์หน่อย
เฮ้ยคือคืนหน่อยไว้สัตว์อยู่นะ
พาดคนขับมาจากสนามสิงคโปร์ไม่ได้นะครับตอนนี้
สนามเหี้ยสิงคโปร์
ดมยาดม ดมยาดมด้วยไอ้เหี้ย
สนามม้านางเลิ้งแล้วกันไอ้สัตว์เห็นแม่สนามสิงคโปร์ไกลไป
สนามสนามม้านางเลิ้ง ตอนนี้เราไปหาเพื่อนเบนซ์อยู่นะครับตอนนี้เรากำลังไปด้วยความไวสูงนะครับผม แล้วเราจะไปวัดดวงดูว่าตอนนี้คุณเบนซ์กำลังทำอะไรอยู่นะครับผม
ถ้าเจอ
ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ เปิดบ้านหลังเนี้ยบอกเขาบ้านหลังเนี้ย
มาหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่บ้านคุณเบนแล้วนะครับ ขันอยู่อยู่เฮียเปิดไฟเปิดไฟอยู่ ไปไปจอดจอดที่ โอ้ยดีใจดีใจโอ้ย ที่วางแผนมาโอ
ใช่เล้ยใช่เลยกูว่าใช่
ครับผมโชว์ความสะใจไปหน่อยครับคุณเต้ย
เจอรถจอดอยู่หน้าบ้าน
รองเท้าคู่เดียว
รองเท้าผู้หญิงอยู่ในบ้าน
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
แต่เราพลาดอย่างหนึ่งคือ วันนี้เขาเล่นไงข้างบน ไม่ไม่เล่นกับห้องนี้เลยพลาดอย่าง
กดออด กดออดแล้วไปแอบ
กินเหล้ากินเหล้าเลยกินเหล้า
ล็อกด้วย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งล็อกอ่ะ
อันนี้กูไม่ชอบบอก
เฮ้ยกูคิดถึง เฮ้ยกูคิดถึง
ตามตรงเลยครับที่เราเฝ้ารอมาทุกวันเราวางแผนกันมา แม่งใช่อย่างที่เราเห็น เจอรถมาหน้าบ้าน เจอมัน
แผ่นไปที่รถ
เจอมัน
ตามครับ
เจอมัน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม subscribe ช่องตามสายนันนะครับ
พาเด็กมาตั้ม
กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
พาเด็กมาตั้ม
บ๊ายบาย ไม่ยังไม่ออกมาเลยดูดิ
เวลาของเพื่อนก็คือเวลาของกู
เออเวลาของเพื่อนเวลากูนะครับ